เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic โฉมสี่ door กับราคาถูกๆเลย สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ราคาจักรยานครับ เครื่องดีพร้อมใช้งานเกียร์ออโต้ แอร์เย็นเพลงเพราะเลยครับ วิ่งทางไกลได้สบายๆ ราคานี้สุดคุ้มครับ สีสวย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย ใช้ LPG และน้ำมันครับ ไม่ต้องกลัวน้ำมันแพง ประหยัดมากๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกมาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ พิกัดดูรถอยู่นนทบุรีนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ คุ้มๆ Honda Civic โฉมสี่ door ภายในยังสวยครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับ เบาะหนังไม่ขาด ทางหน้าทางหลังห้องโดยสารสะอาดครับ หน้าต่างมือหมุน โดยรวมแล้วเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ราคานี้สุดคุ้ม สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ